ถูกคนแย่ไปหมดอะตั้งแต่น้าบอกรหัสคนอะ
ไม่ให้ล็อกอ่ะล็อกได้
เราก็เปลี่ยนดิ
เปลี่ยน
เปลี่ยนได้
ล็อกไม่เป็น
ไม่ใช่เปลี่ยนรหัสได้ล็อกได้หมด
เปลี่ยนได้
พ่อ
เปลี่ยนได้
พ่อพอพ่อเห็นว่ามันช้าพ่อก็เลยแบบ
เก็บตังค์
ไม่ยุ่งอีกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อจะเก็บตังค์แล้วพ่อไปเปลี่ยน
เดินเก็บตังค์
สรุปคือจริงๆตอนนี้พ่อจ่ายค่าเน็ตไว้ให้คนอื่นใช้
เฮ้ยทำ ทำไอ้นี่ดีกว่าทำเคเบิลท้องถิ่นไปเลยไปเลยเนี่ยพี่แล้วก็อินเทอร์เน็ต
ไม่ได้แถวบ้านมีร้านเคเบิล
ออนไลน์ จริงป่ะเผาเลย
เอา เอาอีกแล้ว
แย่งชิงธุรกิจ
จะบอกว่าปีเนี้ยเคเบิลแถวบ้านเนี่ยน่ะไม่มีเหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วเคเบิลจานดำอ่ะมีหนึ่งช่องที่สามารถดู เอ เอฟ ได้แต่ปีนี้ตัดเลย
มันไม่มีอะไรน่าดูอะ
เนทไปตัดเองเปล่า
ไม่เขาตัด
แล้วก็ไปตัดแม่เขาดูซีซั่นสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่มีอะไรน่าดูหรอกซีซั่นสิบอะ เฮ้ยพี่ไม่
พี่ลองดูให้ทุกวันแล้ว
เดี๋ยวนี้พี่ไม่เปิดเสียงกันนะดูแต่ละดูแต่รูปดูแต่ภาพ ดูมาบอยเดียว
โอเค ไม่เป็นไรดูเถอะ
ไม่ดูพี่ไม่ดูเลขคู่
อะไรอีกอ่ะ
ไม่ดูตะลึงเหรอ
ได้ฟันเหยินเหรอ
พี่ไม่ดูเลขคู่
ตะลึง ตะลึงของเราของข้าไม่
ตะลึง
นะ
กัน
ลื่นตาย โอ๊ยค่ะไม่ใช่มีอะไร เฮ้ย
ได้รูปอุบาทแน่เลยอ่ะ
ไหนได้ข่าวว่ามี limit น้องได้อยู่น้องอยู่ได้ถึงกี่โมง
เพราะเรารักกัน อู้
เร็วๆดิเดี๋ยวน้องต้องกลับบ้าน
อะไรวะ
ทำไมเอาสองตำกันเหรอ
ไม่ใช่
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเค
เดี๋ยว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 
พร้อมแล้วมา
ยิ้มรับเลย
มี before กับ after
อะไรอ่ะใครมาอีกเนี่ย
before หันหน้าทางนี้หน่อย
มา
เน็ตเน็ต
มา
กลับ
เน็ต
เฉย
พร้อมยัง
โอ้ย
มาล็อก
ให้ทีละอย่างให้
มง
ชุดมันเข้ากับ
ทีละอย่างให้ ให้ทีละอย่าง
ก็บอกแล้วว่าทำไมไม่
เออเปลี่ยนชุดมาทำไมล่ะ
ไม่เป็นไรชุดไหนก็ได้
เข้ามันจะไม่เข้าอ่ะ
มันเป็นแนว
เหรอ
ต้องใส่มงกุฎแล้วใส่ชุดว่ายน้ำยังเข้ากันเลยไม่เป็นไร